ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ก็อยู่กับช่องฟรีโต๊ดกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผมนะก็ไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟมานานมากนะครับผมก็ในวันนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟ Survival นะครับผมนะผสม MMO นะครับผมนะก็ผมบอกเลยว่าผมลองเล่นดูแล้วก็คือเหมือนเราเล่นเกมแบบ MMO เลยทุกคนคือผมชอบมากนะชื่อเซิร์ฟว่า Siamcraft นะครับผมนะเราจะไปเข้าไปเล่นกันเลยนะครับเข้ามาก็จะมีนาฬิกาเนาะเราก็กดคลิกขวานะครับแล้วก็กดตรงนี้ แล้วทำไมตายเนี่ยทำไมตายวะนะครับพอเข้ามาก็จะเป็นหน้า spawn อย่างนี้นะครับผมนะก็เป็นเวอร์ชันนะครับ 1.19.2 นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมนะถ้าเข้ามาเขาจะมีกฎนะครับว่าสวมใส่ resource ขณะเล่นทุกครั้งคืออันนี้ไม่ใช่กฎหรอกแต่แบบว่าเขาอยากให้ใส่นะครับเพื่อว่ามันจะได้สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับเรามาเดินมาที่ NPC ตัวนี้นะครับผมแล้วกดคลิกขวานะครับแล้วก็คำสั่งก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนะนี่ก็จะมีดาวน์โหลดแบบว่าแบบ light กับแบบ full นะครับผมแบบ full เลยแล้วกันโอเคเรากดแบบ full ไปเลยนะครับผมคือทุกคนจะเห็นความแตกต่างเลยนะคนกับแบบใส่ resource กับไม่ใส่ resource คือความแตกต่างคือจะต่างกันมากทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนี่เสร็จแล้วเป็นไงทุกคนเมื่อกี้ดาบผมเป็นดาบเพชรใช่ป่ะตอนนี้เป็นดาบแบบเป็นดาบเนี่ยทุกคนดูดิคือมันแบบมีชุดเกราะด้วยเห็นป่ะนี่เห็นป่ะนะครับตอนนี้ผมเป็นแบบเหมือนมนุษย์มันเหมือนไอรอนแมนเลยมันไอรอนแมนร่างหนึ่งนะครับนี่ก็คือก็จะมีบอกต่างๆนะครับคือถ้าคุณตายเงินจะตก 50% นะครับก็คือมันจะมีระบบฝากเงินที่ธนาคารนะครับทุกคนนะแล้วก็ยศก็คือลดราคานะครับก็ใครที่เติมก็สามารถเติมซื้อยศได้นะครับผมนะเล่นสายฟรีก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็น rank info นี่ก็คือที่ซื้อ rank นั่นเองนะครับผมไม่สินี่คือบอกความสามารถ rank นะครับมี rank สปอนเซอร์นะครับต้องเติมเงินครบ 20,000 นะ <gasps> โอเคไปแล้วไม่มีเงินนะครับนี่จะเป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับที่ทุกคนควรรู้นะครับก็คือถ้าทุกคนอยากรู้อะไรก็มาตรงนี้เลยนะครับผมคือ spawn มาก็คืออยู่ด้านขวาเลยนั่นเองนี่คือจะมีทุกคำสั่งบอกกันนะครับผมว่าถ้าทุกคนไม่รู้คำสั่งอะไรแบบในการเล่นนะนี่แล้วนี่ก็จะมีคำสั่งนะครับต่างๆนะครับเป็น TP นะถ้า warp ก็คือพิมพ์ warp ได้เลยนะครับนี่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับผมนี่เห็นปะเลือกได้ถ้าเราจะ warp ก็กดโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะจ๊ะโอเคเรามารับของผู้เล่นใหม่ก่อนดีกว่านะครับนี่คนนี้นะครับอาจจะกดไม่ค่อยได้นะครับให้ทุกคนพิมพ์คำสั่งตามผมนะครับนี่ทับฟรีนะครับแล้วนี่แล้วก็สามารถรับของผู้เล่นใหม่ได้เลยนะครับทุกคนนะมีน้องแมวด้วยเมียวมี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 เมียวอันนี้จะเป็น start up จะเป็นปลดล็อกดาวนะครับอันนี้จะเป็นโซน อันนี้เป็นโซนนี้แหละโซน quest อันนี้จะเป็น pet model นี่คือเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งยังไม่มีอัปเดตนะครับนี่คือรับของประจำวันนะครับแล้วก็สามารถมารับของประจำวันได้นี่เห็นปะผมได้คุกกี้มาด้วยนี่นะครับรับที่ตาลุงคนนี้เลยตาลุงที่ชอบกินเหล้ากินเบียร์กินเบียร์อันนี้จะเป็นskill
Okay.
ติดตัวนะครับนี่เป็นโซนของ skill ติดตัวนะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเราสามารถมาอัปเกรด skill ได้อันนี้เป็นล่าค่าหัวนะครับก็จะเป็นยมบาลยืนอยู่นะหน้าตาน่ากลัวจังนี่จะเป็นอะไรนี่คือของตกแต่งบ้านร้านนี่เป็นร้านค้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะคะเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่ตลาดโลกนะครับคนละอันกันนะครับอันนี้คือเปลี่ยนสีแชทนะครับผมและนี่ระบบนี้แนะนำนะครับเขาแนะนำมาเป็นระบบตกปลานะครับผมเราสามารถมาซื้อเบ็ดได้ที่นี่เลยนะครับแล้วก็สามารถเอาปลามาขายได้เหมือนกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนะระบบปลาคือเป็นระบบที่น่าสนใจมากอันนี้เป็นราชาอันนี้จะขายพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับสวัสดีคุณราชาอันนี้เป็นตลาดโลกนะครับ AH ไม่เอ้ยผิด AH คือตลาดที่ซื้อขายสำหรับผู้เล่นนะครับผมนะผมพูดผิดนะครับเป็นตลาดแบบว่าใครอยากเอาของมาขายก็มาขายได้นะครับก็ทับ AH sell อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นระบบปลูกพืชแบบใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับระบบปลูกพืชแบบใหม่นะอันนี้เป็นลอตเตอรี่นะครับผมสามารถมาสุ่มได้อันนี้เป็น backpack เราสามารถใส่ของมาได้นะครับด้วยการทับ backpack เนาะนี่เดี๋ยวของมันจะหล่นหายนะครับถ้าเผื่อไปบางโลกตรงนี้ทุกคนของมันจะหล่นหายแล้วก็แบบต้องมีนะครับอันนี้จะเป็น Battle Pass นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะ Battle Pass อันนี้เป็นโซนกล่องสุ่มนะครับนี่โซนกล่องสุ่มเดี๋ยวเราจะเข้าไปสุ่มกันเลยผมมีกุญแจอะไรบ้างมีซุปเปอร์ใส่ <laughs> ต้องเปิดอันไหนอะหาก่อนนะครับอันนี้มา สุ่มให้ดูเลยแล้วกันว่ามันได้ของจริงๆนะครับ จะได้อะไรเอ่ยขอของดีๆมี Among Us ด้วย Among Us แบบสปองบ๊อบป่ะ อุ้ย อุ้ย อีกอันนี้แหละทุกคนผมได้ของ rare ปะเนี่ยชุดเกราะเทพใต้น้ำอุ้ยระดับ mythical เลยอะเห็นปะคือผมได้ <laughs> ของโหดเลยทุกคนผมได้ของโหดมันใส่ยังไงอะมันทำยังไงทุกคนระดับ item ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมขอใส่ปีกก่อนนะนี่เห็นปะผมใส่ปีกก็โคตรเท่เลยอันนี้เป็นอาชีพนะครับจะมีอาชีพนักปรุงยานักประดิษฐ์มีอาชีพต่างๆอ่ะทุกคนนะมีอาชีพเยอะมากก็เล่นกันได้นะครับอันนี้เป็น nickname นะร้านขายฉายาอันนี้เป็นฉายาประจำตัวนะครับตรงนี้คือซ่อมของ ครับตรงนี้คือซ่อมของอันนี้เป็นร้านค้าหินอ๋อร้านขาย protect นะครับอันนี้เป็นโซนของแต่งตัวโซนของแต่งตัวหมดยังเอ่ยนี่จะเป็น quest รายวันนะครับก็คือเดินมาจาก spawn แล้วก็ซ้ายมือจะเป็น quest รายวันแล้วก็สามารถมากดรับได้นะครับคือถ้าทำแล้วก็จะได้เงินนั่นเองนะครับผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือตลาดโลกนะครับหรือร้านค้าเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะเป็นกฎ demand supply นะครับก็คือถ้าความต้องการของตลาดมันสูงนะครับก็จะราคาแพงนั่นเองก็คือเหมือนเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกจริงๆ เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง warp ไปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวผมจะไป ไปไหนก่อนดีเดี๋ยวไปสอนตกปลาก่อนไปโลกปกติก่อนไปโลกสร้างบ้าน world นะตอนนี้เราโอเคเราได้สร้างบ้านจริงๆอยู่กลางน้ำเลยฮะขออนุญาตว่ายเข้าฝั่งแป๊บก็นะครับระบบปลูกพืชแบบใหม่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยนะครับให้เราวางนี่นะครับเราสามารถซื้อได้ที่นั่นเลยมันชื่อว่า pot นะครับจากนั้นเราก็ตักน้ำนะครับใส่นี่เลยที่รดต้นไม้นะครับแล้วเราก็ต้องหาผักนะครับซึ่งไม่ใช่ผักที่หาได้ตาม Minecraft เลยนะทุกคนคือเราจะต้องมาทุบเอาอย่างนี้นะครับเห็นปะมันก็จะ drop นะครับผมนี่ drop เป็นกระเทียมมาแล้วก็ปลูกได้เลยนะทุกคนนี่ปลูกได้เลยมีเป็นถั่ว เราก็ปลูกได้เลยนะครับนี่จากนั้นเราก็รดน้ำนะครับผมแล้วก็รอมันโตนะครับแค่นี้เลยนี่คือระบบปลูกพืชใหม่นะครับผมส่วนระบบตกปลานะครับเดี๋ยวผมจะตกให้ดูคือมันไม่เหมือนตกปลาเซิร์ฟอื่นนะเว้ยคือเนี่ยคือเซิร์ฟเนี่ยปลากลางมาแล้วพอเรากระชากเบ็ดมันมาจริงไหมเนี่ย มาสิ นี่ทุกคนคือเราจะต้องกดคลิกขวาให้ตรงเส้นสีเขียวนะครับแล้วก็จะได้ปลามานะแล้วก็มันจะมีระดับความหายากของปลาด้วยทุกคนคือถ้าเราได้ปลาอะไรก็จะขายได้ราคาแพงนะนี่ผมได้ปลาดาวหนึ่งมานี่เราต้องตกอีกทีนึงนะครับทุกคนนี่ไงปลากำลังมาแล้วปลากำลังมาปึ๊บ โอ้โหนี่ทุกคนเห็นป่ะพอผมตกไม่โดนมันก็จะแบบจะเด้งออกไปเลยโอ้ย ดาบอะไรตีแล้วเจ็บเองแต่ว่าก็ทีเดียวตายนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกอันนี้แล้วกันนะครับเอา skeleton เป็นไรอยู่ดีก็ตายงงเลย creeper อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ บอกว่าอย่าเข้ามา ตายเลย creeper เนี่ยตายเลยที่จริงเราทับ warp ก็ได้ไม่ต้องทับ spawn โอเคผมก็จะมารีวิวอันสุดท้ายแล้วกันนะครับอันนี้คือผมว่าน่าสนใจนะผมว่ามันก็คือระบบ dungeon นั่นเองทุกคนนะเราจะลืมรีวิวระบบนี้ไปได้ไง ทับ warp โอเคนี่หน้าท้ายสุดนะครับมันจะเขียนว่าดันแล้วก็หน้าจะเป็นรูปก็จะเป็นเห <laughs> มือนมีตาตัวอะไรโผล่มานะครับแล้วก็ warp ไปเลยนะครับนี่พอเข้ามานะครับก็จะมี quest ให้เราทำนะครับผมนี่เราสามารถรับ quest ได้นะครับอันนี้คือ craft item นะครับก็คือเจ้ากอบลินตัวเนี้ยเราต้องกดคลิกเข้าไปนะครับเพื่อไปเก็บของนะครับมา craft พวก item นะครับของก็จะ drop แล้วก็สามารถมา craft ที่เจ้าพวกนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะมีระดับบอกด้วยนะระดับปานกลางนะครับนี่เป็น dungeon goblin เนาะนี่ก็จะมี quest ประจำวันเหมือนเดิมอันนี้เป็น dungeon เป็นพวก bug นะครับเป็นพวกแมลงก็อนาคตอาจจะมีอีกนะครับนี่จะเป็นง่ายสุดนะครับ normal เนี่ยง่ายสุดเป็นซอมบี้แล้วก็อันนี้เป็นง่าย bug นะครับเดี๋ยวผมจะไปนี่แล้วกันปานกลางเป็นกอบลินนะไม่มียากหรอวะคือแบบอย่าเอายากๆทุกคนจุดเกิดของบอสระดับ rare โอเคบอสน่าจะไม่เกิดตอนนี้นะครับนี่กอบลินเกิดแล้วแล้วก็ฟาดฟันมันได้เลยทุกคนเกิดมาก็นอนเลยเอาตายนี่ว่ะตัวที่เราฟันไปนะครับ dungeon ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนี่มาดีนี่แล้วก็แบบมันไล่เก็บเวลอะไรเงี้ย ทีเดียวแบบจอแล้วโดนด่าผมเข้าไปอ่ะนะครับก็ใครที่อยากเล่นนะครับผมจะทิ้ง IP ให้แล้วกันนะแบบเซิร์ฟ Siamcraft นะครับผมนะก็อยากให้ไปเล่นเซิร์ฟไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน see you again นะครับบ๊ายบาย